นี่จ้ะพี่น้องอันที่เฮาเอาใส่นะจ๊ะ จังไรเฮาจะเอาไปใส่รถจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องมาล้างอันนี้นะจ๊ะ มันเป็นอันนี้จ้ะมันเป็นสายไฟหน้ารถนะจ๊ะเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือตอนที่เฮาล้างแล้วเนาะจ้ะ สิโซ่ให้พี่น้องว่าแต่ละสิ่งแต่ละอันนี้มันเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้จะบ่คันได้ล้างจ้ะนี่เบิ่งเอาเด้อจ้ะมันแตกต่างกันบ่ นี่ล้างแล้วจ้ะ อันนี้บ่คันได้ล้างจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างนี่เฮาก็สิมาล้างพอเฮาล้างแล้วมันก็สิเป็นคือของใหม่นะจ๊ะ เฮาก็สิขัดสิล้างก็ล้างกับแฟบหรือว่า แฟบบ่มีจ้ะล้างกับน้ำยาล้างจานเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งนี่ว่ามันเป็นจังไดเนาะจ้ะ อันนี้ได้ล้างแล้วค่ะพี่น้องนี่ ย่างอันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึง ที่เฮาจะต้องล้างมันก็สิเบิ่งใหม่จ้ะ ม้วนนี่มันบ่แม่นว่า ทุกอย่างเฮาก็สิซื้อใหม่ซื้อนั่นเบิดบ่แม่นนะจ๊ะอันมันเป็นของเก่าอีหลีของรถนะจ๊ะเฮาก็อยากใส่ที่อันใดที่มันเป็น ของรถที่ติดมานั่นนะจ๊ะพี่น้อง เป็นไฟหน้ารถจ้ะ สายไฟหน้ารถ
Siinä.
อันนี้น้ำจ้ะนี่บ่ทันได้ล้างเลยจ้ะ ก็สิล้างแล้วก็มันก็สิเบิ่งใหม่ดูดีนะจ๊ะก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะนี่ เราก็ต้องล้าง นี่จ้ะพี่น้อง ถ้าเวลาเขาล้างแล้วมันก็สิเป็นจังซี่นะจ๊ะมันก็สิใหม่ขึ้นจ้ะ มันก็บ่แตกต่างกับเราซื้อมาใหม่หรอกจ้ะแต่ว่าเราต้องล้างเอานะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ล้างแล้วเด้อจ้ะ มันก็สิเบิ่งใหม่เบิ่งดูดีเนาะจ้ะอันนี้น้ำจ้ะนี่ ทุกอย่างก็ล้างแบบนี้ล่ะพี่น้องจังว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดช้านะจ๊ะ ใส่เวลาหลายจ้ะโอเคค่ะนี่จ้ะพี่น้องสายไฟที่ Oy Sau Ubon ล้างมาหันเนาะจ้ะตอนนี้พอเพิ่นก็เอามาเฮ็ดใส่กันจ้ะเอามาเฮ็ดใส่หลอดไฟเนาะจ้ะ มันเป็น สายไฟของหน้ารถนะจ๊ะ ตอนนี้เขาล้างสะอาดแล้วก็เขาก็จะที่พอเพิ่นก็เอามา ใส่ให้มันเป็น ของไผของมันนะจ๊ะ ทุกอย่างเฮ็ดเอาเองจ้ะอันรถคันนี้บ่แม่นทุกอย่างจ้ะบางอย่างจะเฮ็ดเอาเองจ้ะของรถคันนี้เนาะ กับบางอย่างก็อันเก่าแน่เฮาก็มาล้างแล้วก็ อีพอเพิ่นก็ฟิกเอาเองจ้ะ คนเฮ็ดรถก็สิฮู้ดีเนาะจ้ะว่าเฮ็ดรถเก่ามันเป็นแบบใด ว่ามันเฮ็ดยากคือว่าเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะแต่มาว่าเราไม่เอเดีย
Sitten laitetaan. Ei ihan vielä. Laitetaan.
Varo after pong with this one.
Joo, ei haittaa, se on vanha. It's old light.
อ๋อ
Not new light. No. Nyt siinä on uusi.
มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ Oy Sau Ubon ก็สิพาพี่น้องมาเซตตัวนี้นะจ้ะนี่จ้ะอันนี้เฮาสิเฮ็ดก็อันนี้ก็คือไฟหน้ารถจ้ะที่เฮาเฮ็ด control หน้าอยู่เนาะจ้ะตอนนี้เฮาก็สิมาเขาเรียกว่ามาปั่นจ้ะมาปั่นอันที่ว่ามันสิ่งสกปรกนี่เนาะจ้ะอันมันเม็ดเล็กๆน้อยๆนะจ้ะที่ว่ามันเป็นคือสิวนี่เนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็สิมาปั่นออกหรือว่าหม้องใดที่ลักกามันบ่เต็มเนาะจ้ะเฮาก็สิมาปั่นให้มันเบิ่งงามนะจ้ะตอนนี้เฮาก็สิมาถูออกกับนี่ค่ะนี่เนาะกระดาษทรายจ้ะกระดาษทราย1,500จ้ะเฮาสิถูกับอันนี้ออกก่อนเนาะอันนี้มันเป็นคือเปลือกผสมนะจ้ะคันมันเป็นคือเปลือกผสมเฮาก็สิมาถูออกกับกระดาษทรายนะจ้ะก่อนเฮาสิปั่นกับเครื่องจ้ะพี่น้องแต่เฮาบ่ถูออกกับกระดาษทรายเฮาก็สิบ่รู้เนาะจ้ะว่ามันเป็นสมมันก็บ่ออกจ้ะคันเฮาบ่ถูออกกับกระดาษทรายก่อนจ้ะอันนี้ต้องระวังให้หลายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันเฮาบ่ระวังสีออกเฮาก็ไปพ่นใหม่ได้จ้ะนี่อันนี้สีค่อนข้างสีบ่ง่ายปานใดเด้อจ้ะนี่ถ้าเฮ็ดบ่ดีสีออกสีหลุดนี่ก็พ่นใหม่อย่างเดียวจ้ะเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้ละบัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกลับอีกอันนี้นะจ๊ะพี่น้องนี่มันเป็นแบบว่า 3,000 นะจ๊ะแต่ว่านี่มันใส่กับเครื่องนะจ๊ะแต่ที่นี่เสามีแต่เครื่องหน่อยจ้ะอันนี้มันใส่กับเครื่องบ่ได้นะจ๊ะเฮาก็ต้องเอาเฮ็ดกับมือเอาจ้ะนี่เพราะว่าอันเครื่องที่ใส่มันใหญ่จ้ะแต่ว่าก็คือจะบ่คันออกเบิดได้ล่ะพี่น้อง โอเคจ้ะเราสิมาลองปั่นกับเครื่องมึงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเราสิปั่นกับเครื่องอันนี้ลองมา นี่ก็สิเป็นครีมนะจ้ะนี่ครีมที่เราสิปั่นออกกับเครื่องจ้ะพี่น้อง แล้วเรามาเบิ่งกันจ้ะว่ามันสิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องเฮาก็ไถกับ ปั่นกับอันนี้แล้วล่ะเนาะจ้ะตอนนี้เฮาก็มาเปลี่ยนครีมจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นครีมอันนี้จ้ะ ครีมอันนี้เด้อจ้ะ นี่ เฮาก็สิมาปั่นให้มันเบิ่งใหม่เนาะจ้ะ ตอนนั้นเฮาก็ตอนแรกเฮาเอาขยะออกเนี่ยเอาขยะออกตอนนี้เฮาก็สิมาปั่นกับครีมอันนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ที่เฮาปั่นนี่จ้ะ ตอนนี้เฮาสิปั่นกับนี่ พี่น้องต้องระวังนะจ๊ะถ้าเฮ็ดบ่ดีนี่สีแถวนี่สออกได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเสร็จเบิ่งกัน นี่สิ เฮาก็ต้องเวลาเฮาปั่นเฮาก็ต้องเซ็ตเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะถ้ามันบ่ ไหม้คือว่ามันบ่ อันนี้เฮา นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ พี่น้องว่าเป็นจังไดเพื่อนๆว่าเป็นจังไดจ้ะ อันนี้หมายถึงว่าเฮาสามารถจะเอาใส่รถได้แล้วนะจ๊ะนี่ เฮาก็ปั่น ออก แล้วจ้ะพี่น้องอันที่เฮาปั่นที่ Oy Sau Ubon ปั่นมาหั่นนะจ๊ะตอนนี้เฮาก็สิ มาเอาใส่รถนะจ๊ะเฮาสิใส่คลิปก่อนจ้ะนี่อันนี้เนาะจ้ะให้มันอยู่ นี่ดีจ้ะ เฮาก็สิมาลองใส่นะจ๊ะเนาะ
You see they open one way like that, for that easy to do inside. Maybe you don't have power, turn them like that. A little bit open.
ไม่มี power แล้ว
And there is one way open, look. So that's what we start to do inside.
Can start but มัน little bit strong ไม่ได้หรอก ดูใส่เถอะ
No. Or maybe you can open help with this. But they are not easy to go in anyway.
I don't strong ฮะ
Yeah. Colorful if do them inside, but you don't have choice.
บ่เอาใส่พี่น้องเอาใส่ลำที่นี่สีมันสิออกเดี๋ยวมันก็สิมีปัญหาเนาะเฮาบ่แม่บางอันนี้มันต้องใส่แห้งอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่จ้ะมันเป็นคลิปมันเป็นตัวหนีบนะจ้ะเฮาบ่มีแห้งเฮาก็ซุกเขาบ่ได้เด้นี่บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วก็ที่นี่มันสีนะจ๊ะย่างสีออกให้อีพอเพิ่นเอาใส่ผู้เดียวซะพี่น้องเฮาสิเอานี่ใส่ไฟรถนะจ๊ะอันที่เฮาปั่นมันหั่นนะจ๊ะเฮาสิเฮ็ดให้มันแล้วนะจ๊ะ
No. The one piece not very nice. I don't know. That never mind what size.
This is okay.
They are same style. They are very same style. So.
เฮาสิเอาใส่มันแล้วนะจ๊ะแล้วก็สิเฮาก็สิเอาขึ้นสลดจ้ะพี่น้องจะใส่ให้มันแล้วเฮาก็จะเอาขึ้นใส่รถนี่จ้ะพี่น้องเฮาสิเอาใส่รถจ้ะนี่ไฟรถนี่จ้ะจักหน่อยพี่น้องก็สิได้เบิ่งเนาะจ้ะมันก็สิงามไปเรื่อยๆกับรถคันนี้เนาะจ้ะแต่ว่าเฮาสิเอาโรสเตอร์อันน้อยๆ
Tämä on kromia.
มาใส่สับก้อมเมจ้ะ
Maybe now they are fine. Have a little bit hole there, gap there. But I'm so scared for
เทิร์นมา
those. You know.
นี่จ้ะพี่น้องเฮาเอานี่มาใส่ใหม่
If they're broken, then we have to do just glue there and leave something for night time here. That's possible. But if one they be like origin.
Not do up too much after not see
Yeah.
นะพี่น้องนี่เฮาเอาใส่นี่เนาะจ้ะเดี๋ยวก็สิเฮาก็จะเอาไปใส่รถจ้ะพี่น้องอันนี้มันเป็นกอเมที่เขาไปเฮ็ดให้เนาะจ้ะ
Mutta I do black one inside there because
Need to do one hand here ไหมล่ะ something
yeah, I do already.
ดูเลย
I already tell you I do.
อ๋อ but how they can turn?
En tiedä. So that's why I think if they be long time after they okay. You see now,
They don't. Yes. Now okay.
but after they move alone.
They don't. They move alone. We go move inside back.
If this drying inside there, that can help also. They not move easy if this
Do
drying inside.
India. Yeah.
Yeah. But now they are right place. That's important.
Have one page there. You need to do inside now or not?
Wait, we have to. I want to look little bit.
Now it's okay.
นี่จ้ะพี่น้อง อันที่เราเอาใส่นะจ๊ะ จักหน่อยเราสิเอาไปใส่รถจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ยังอีกอันนี้จ้ะ เราสิเอาใส่นะจ๊ะ เราก็จะสิเอาไปใส่รถ อีกอันหนึ่งจ้ะ อันนี้สิเฮ็ดยากเลยจ้ะพี่น้อง มันบ่เข้าตามล็อกมันจ้ะ อีพ่อเพิ่นก็พยายามสิดัดมันเนาะจ้ะ ว่าหั่นโย
Katsotaan mitä se...
ตัวละ
No, meidän pitää vaan
เดี๋ยว
varovasti koittaa se taivuttaa.
But if look like it very far.
Joo, kyllä.
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมันไกลขนาดเด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเข้าจั่งซี้จ้ะ มันต้องมาดัดจากพี้เลยจ้ะ
No, otapas pois se siitä nyt.
This way.
Joo.
If that way go in, but this way.
Joo. No, älä paina sitä.
No.
Katsotaan, mitä se nyt näyttää.
Not so bad.
Joo, se ei ole vielä paikallaan. Kyllä se sinne pikkuhiljaa. Vaikka this not big enough also. Oh, kyllä se menee.
นี่จ้ะพี่น้องเขาเอาใส่แล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บางหันมันก็เอาใส่ยากจ้ะพี่น้องเขาก็เลยเบรกก่อนนี่ อีพ่อเพิ่นก็พยายามแล้วพยายามอีกก็เลยเอาใส่ได้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมักนะจ้ะว่ารถคันนี้มันสิเป็นจังไดเนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้ Oy Sau Ubon กับอีพ่อในเด้อจ้า เฮาก็สิเจอกันคลิปใหม่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ